สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดี ท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับ มื้อนี้พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาพระอาจารย์วัดป่า นะครับพามารับชมน้ำกันครับ งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ จับคู่ไม่เข้านะครับผม แต่ว่าในสูตรพระอาจารย์นะครับ สามสอง สามสองก็มีในสูตรท่านผู้ชม นะครับ แต่ว่าพระอาจารย์ เน้นจับคู่ให้ สามศูนย์ นะครับอ่า มีงวดเขา งวดบ่เขานะครับท่านผู้ชม อ่า นะครับเอาเดินทางมาฮอดมาถึงแล้วนะครับ เขาไปรับชมเขาไปฟังน้ำกัน นะครับ สูตรพระอาจารย์นะครับผมงวด งวด เก้าหกสอง นะครับผมในสูตรนี้มาทั้งสามตัวเลย พระอาจารย์จับให้ เก้าหกสี่ สองตัวก็หกสอง นะครับ เอาเข้าไปหาพระอาจารย์น้ำกันนะครับท่านผู้ชม กราบนมัสการครับพระอาจารย์
อ้าวสาธุเจริญพร
ครับเอาท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาเนาะพระอาจารย์เนาะ
ใช่
ชุดในตาราง
มาได้ไหม
สามสองนะพระอาจารย์เนาะ
ใช่
อืม
ได้ไหมได้ไหม
ชุดในตารางมาอยู่นะพระอาจารย์นะชุดในสูตรนะครับแต่จับคู่
ใช่
ไม่เข้านะพระอาจารย์
ใช่
เน้นศูนย์สามนะครับพระอาจารย์เน้นให้คักเลยครับผม พระอาจารย์จับ สามห้า สามหกนะครับสามห้า สามหกนะครับไม่ได้จับสามสอง
ไม่ได้จับสามสองให้
งวด งวดก่อนนะในตารางเก้าหกสอง
ใช่
พระอาจารย์จับให้เก้าหกสี่
ใช่
เน้นหกสี่กับหกสองนะพระอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่
งวดนั้นเข้าหกสองตรงๆเอา
อ่างวดใหม่เนาะ
งวดนี้เอาใหม่นะครับมีเข้ามีหลุดเดี๋ยวดึงออกเลยพระอาจารย์
เอาใหม่ มีเข้าเข้ามาสองงวดพลาดงวดนึง
เข้าสองงวดใช่ไหมพระอาจารย์
ใช่
อืม
เข้าหกห้ากับหกสอง
หกห้ากับหกสองงวดหกห้าเข้าเลขทูบ
เลขถูก
อ่า นะครับพระอาจารย์จุดที่กุฏิเฮียนหลังนี้ท่านผู้ชม อ่างวดนี้พระอาจารย์บอกว่าจะจุดวันที่
แปด
วันที่แปดพระอาจารย์บอกว่าหลังวันที่แปด ค่อยมาอีกรอบหนึ่งนี่ครับท่านผู้ชม กุฏิเฮียนหลังนี้นะครับ พระมาอยู่ไม่ได้นะครับท่านผู้ชม อ่ะ เอานะครับ สูตรตารางพระอาจารย์ก็เดินดีนะอ่าเป็นเลขประจำวันใช่ไหมพระอาจารย์
ใช่ใช่
พระอาจารย์ งวดนี้ออกวันไหน
ออกวันเสาร์
เอาเอาสูตรของวันไหนมาคำนวณ
วันเสาร์
เอาสูตรวันเสาร์นะ
ฮะ
อ่าเอา
งวดที่งวดงวดที่ผ่านมานี่ก็ออกออกตรงวัน
ตรงวัน
อ่า
อันนี้เอาสูตรวันเสาร์ นะเป็นเลขประจำวันวันเสาร์ ออกวันเสาร์จะไม่ไม่เบิ้ลไม่หามอีกครับพระอาจารย์
อันนั้นมันฉันไม่แน่ใจ
<laughs> อันนี้เป็นนะครับเป็นสูตรเป็นเลขประจำวันเสาร์ สูตรของพระอาจารย์ท่านผู้ชม นะครับหรืออาจจะตรงกันนะครับ มีหกสองเนี่ยพระอาจารย์งวดเนี่ย
ไม่รู้จะมันมันออกมาอย่างนี้ก็จับไปอย่างนี้ <laughs> จับไปตามสูตร มีตัวกันไว้เฉยๆนะ
พระอาจารย์
อืม
อ่ะนะครับ
ฉัน
อันนี้สีแดงพระอาจารย์ เน้นจะได้นี่หน่อย ห้าหกสี่
ฉันชอบแค่นี้อันนี้ส่วนตัวนะ
อ่ะนี่ครับท่านผู้ชม สามตัว อันนี้ในสูตรสูตรเลขประจำวันวันเสาร์
ใช่
ห้าแปดเจ็ด สองหนึ่งหกสี่ นะครับสูตร สูตรตารางของพระอาจารย์ก็ถือว่าเดินดีนะท่านผู้ชมเด้อ งวดที่ผ่านมาถ่ายจับกะ สามสองนะครับอันนี้งวด
สิบหก
อ่า
นี่วันวันที่หนึ่ง
นี่ ครับนี่งวดนี้อืม
เดี๋ยวออกวันเสาร์
นะครับ ไปเน้นศูนย์สาม นะครับจับคู่ไม่เข้า
ใช่
นะครับเข้ามาสองงวดนะครับงวดที่ผ่านมาหลุดอ่า งวดนี้ นี่ครับพระอาจารย์สามตัว ห้าสองสี่ แปดเจ็ดหกห้าหกสี่งวดงวดนี้ทำไมจับได้หลายคู่จังพระอาจารย์
เมื่อจับออกมาแล้ว อย่างเงี้ยอืมอันนี้
<laughs> อ่า หกสี่ แปดเจ็ดหกเจ็ดหกสอง หนึ่งสี่หนึ่งห้าสี่สองแปดหก ตัวกันเจ็ดสอง แปดสองแปดห้านะครับ <laughs> ก็หลายคู่อยู่ครับท่านผู้ชม
ไอ้งวดนี้หลายงวดนี้เยอะงวดนี้เยอะ
อ่า นะครับเอานะครับถ้าชอบน้อยคู่ก็เอาแต่ตัวเน้นได้ท่านผู้ชมเด้อเพราะว่าถ้าตามนี้มันก็หลายเนาะพี่น้องเนาะ
เยอะเยอะเยอะ
อ่าหลายคู่อยู่บ่าวเฒ่าก็ว่าหลายคู่แต่ว่า นะครับเราเลือกเอา
อืม
นะครับท่านผู้ชมเพราะว่า ถ้าไปจัดทุกตัว ก็ไม่ไหวนะครับน้ำมันหลายจะไปยิบ
เออ
อ่านะครับ เอาตัวที่ชอบนะครับท่านผู้ชมพระอาจารย์เน้นให้ หกสี่หนึ่งสี่ นะครับ อ่า
สามตัวห้าห้าหกสี่
ห้าหกสี่ตัวเน้นเอาตัวเน้นก็ได้ท่านผู้ชมนะครับเป็นแนวทาง
ใช่
นะครับหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมอ่า
แต่งวดนี้ของฉันไม่มีเก้านะ
ไม่มีเก้าไม่มีศูนย์
ไม่มีเก้าไม่มี
ไม่มีสาม
ใช่
อ่าสูตรของพระอาจารย์งวดนี้ไม่มีเก้าไม่มีศูนย์ไม่มีสาม นะครับ อ่า เน้นให้สองคู่
เอาแค่สองคู่
หกสี่กับหนึ่งสี่
ใช่
อ่าเอาท่านผู้ชมนะครับเนาะอันนี้พระอาจารย์ก็เขียนลงให้เต็มสูตรนะครับเพื่อผู้มักนะครับอ่าพระอาจารย์ก็จับคู่ให้ในนี่ นะครับ
ให้เลือกเอาชอบตัวไหน
อ่าก็จะมีหกสี่ แปดเจ็ดหกเจ็ดหกสอง หนึ่งสี่หนึ่งห้าสี่สองแปดหก นะครับตัวกันกับเจ็ดสองแปดสองแปดห้า นะครับ <laughs> แต่ที่จริง เอฟ ซี ก็อยากได้น้อยๆคู่นะพระอาจารย์
จริงๆจริงๆอ่ะสองคู่นี้ว่าจะตัดออกกันนะแต่มันมาเต็มเต็มอย่างนี้ก็เลยว่าเออไม่ตัดแล้ว
อ่า อ่า ครับอืม เอานะครับท่านผู้ชม พระอาจารย์ก็เขียนให้ตามสูตรนะครับผมถ้าว่าหลายคู่บอกกับหลายอยู่
อืม
แต่ถ้าใครชอบน้อยคู่ เก่าแค่นี้ครับหกสี่กับหนึ่งสี่ นะครับพระอาจารย์ก็ลงให้เต็มสูตรเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับจังใดก็คอมเมนต์ อ่าดีๆนะครับคอมเมนต์อ่าสุภาพนะครับท่านผู้ชมอ่าถ้าพระอาจารย์เพิ่นฮู้ว่าจะออกตัวใดเพิ่นก็เขียนให้ตัวเดียวเป๊ะเลยแหละ
ใช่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 
<laughs> นะพระอาจารย์
ใช่
อ่าอันนี้ก็ลงให้ตามสูตรนะครับหรือ ชอบตัวไหนนะครับมักตัวไหน อ่า นะครับ
เอฟ ซี ชอบตัวไหนตัดเอาไปเลยตัวหนึ่งแล้วก็
อ่า
นอกนั้นตัดให้หมด
อ่า
อืม
พระอาจารย์เน้นให้สองคู่ ใช่ไหมพระอาจารย์
ใช่แค่สองคู่
อืม
คือว่า เอฟ ซี ชอบ ตัวนี้ก็ เอฟ ซี ก็จับเอา
ครับ
อืม
อืม ตัวนี้ห้าสองสี่แต่ตัดมาเป็นสี่สอง
เป็นสี่เป็นสี่สอง
อืม นะครับห้าหกสี่นี่ก็หกสี่ตัวเน้น นะครับหนึ่งสี่ตัวเน้นแต่ไม่มีจับสามตัวใส่ใช่ไหมพระอาจารย์
ใช่ใช่
อ่าท่านผู้ชม นะครับแคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ เข้ามา
สองงวดสองงวด
สองงวด สองงวดนะพระอาจารย์นะ
หกห้ากับหกสอง
อ่า หกห้ากับหกสอง
อืม
ตรงๆ
ใช่
นะพระอาจารย์
ใช่
อ่า งวดที่ผ่านมาหลุดก็คือหลุด
หลุด
อ่าหลุดคือหลุดได้ท่านผู้ชมเด้อ
เดี๋ยวเขียนให้เยอะเดี๋ยว เอฟ ซี จะว่าเยอะอีก
แต่นี่ก็เยอะอยู่นะพระอาจารย์
อืมเยอะ
อ่าเดี๋ยว เอฟ ซี ก็ว่าโอ้
เยอะเลย
เออให้เยอะจังพระอาจารย์
อืม
เอาตัว
ก็บอกก็บอกว่าใครชอบก็ ตัดเอาตัวเดียวอืม
อ่า นะครับท่านผู้ชม เอาตัวที่พระอาจารย์เน้นก็ได้ท่านผู้ชมนะครับเนาะ
อืม
อ่าหกสี่กับหนึ่งสี่
อืม
นะครับเอาตัวที่เน้น นะครับอันนี้เต็มสูตรท่านผู้ชมของพระอาจารย์ นะครับหรือถ้าใครชอบน้อยคู่รอเลขทูบ
รอเลขทูป
รอเลขทูบเดี๋ยวพระอาจารย์จะจุดที่กุฏินะครับท่านท่านผู้ชม
รอเลขทูปรอเลขทูป
กุฏิเฮียนจุดคืนวันพระ
ใช่วันที่แปด
อ่า งวดหกห้าก็ได้ตรงๆนะพระอาจารย์นะ
ใช่ใช่อืม
อืม เลขถูกของพระอาจารย์งวดหกห้าเข้าตรงๆ นะครับงวดหกสองนี่เป็นสูตรพระอาจารย์พระอาจารย์จับเน้นให้หกสี่กับหกสอง
ใช่ ใช่ถูกต้อง
อ่างวดนั้นอ่ะจับสามตัวเก้าหกสี่
ใช่
ไม่ได้จับเก้าหกสอง
ใช่ใช่
ถ้าจับเก้าหกสองนี่สามตัวตรงๆเลยนะพระอาจารย์นะ
สามตัวแตกอีก
อ่ามาแต่สองตัวหกสองตรงๆเข้าสองงวด หลุด
หลุด
หนึ่งงวด
หลุดหนึ่งงวดงวดงวดที่แล้วไม่ได้จับสามสองให้
อ่า อ่า เอาพระอาจารย์เน้นคู่ไหน
นี่สองคู่นี้
สองคู่นะครับไปหาหยิบ จับลอตเตอรี่ไปหา ไว้นะครับท่านผู้ชมหรือถ้าใครชอบตัวไหนกันแน่นี่แหละครับ
อืม
อ่ามีตัวกันเจ็ดสองแปดสองแปดห้าตัวกันไม่เอาก็ได้
อืมไม่เอาก็ได้
อ่าหรือใครอยากชอบน้อยๆก็หกสี่กับหนึ่งสี่นะพระอาจารย์นะ
ใช่
อ่าเอาท่านผู้ชม กราบขอบคุณขอบคุณพระอาจารย์ครับผม
อ้าวสาธุสาธุขอให้
สาธุนะครับท่านผู้ชมขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ